อ่าอัปเดตใหม่มาน้องปุยฝ้ายก็มาแล้ว ซึ่งมาพร้อมกับตัว ราชินีเกลือ <laughs> มันคือราชินีนี่ราชินีน้ำแข็ง นะ ซึ่ง อยู่แล้วว่าเราจะสุ่มอันนี้ก่อน เพื่อทดสอบความเกลือ นะ ซึ่งคิดว่าเกลือ อู้ อู้เกลือ โอเคเกลือ อ่ะสุ่มไปเรื่อยๆดูว่าเราจะเกลือได้แค่ไหนกัน ว้าวจริงๆอยากจะสุ่ม skin เหมือนกันนะ แต่ว่า มันไม่มีโอกาสที่ได้สูงเลย ตรงนั้นจะยังไม่สุ่ม นะ อืม เราว่าเราตัดไปตอนที่มันไม่เกลือดีกว่าเนอะ เอ๊ะได้อยู่นะ เอ๊ะ เพิ่งสังเกตว่า เฮ้ย สุ่มผิด สุ่มอันนี้ก่อน อ่า อันนี้ดูดีอยู่นะ แต่ไม่ มันต้องรออ่ะ โอเค รู้ว่าดีแล้ว ก็ เอ้ย อันแรกเลย เออ ดี ไม่ต้องเสียเวลา เนอะ มีแล้วเนอะ มีน้องเต็มแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่าได้ mileage เอาไว้แลก สุ่มสมบัติ ตัวสุ่มสมบัติ แล้วพอตัวสุ่มสมบัติได้ แล้วก็ไปเปิดตัวสุ่มสมบัติ แล้วผลที่ได้ก็คือ เกลืออีกเช่นเคย นะ เป็นอะไรที่ดีเหลือเกิน อืม อืม อ่ะ อ่ะ อุ้ย พาเฟ่อ้าว เต็มแล้ว อ่ะ ไมเลด ท่องไว้ ไมเลด ไมเลด อืม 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 เอามาเดี๋ยวเกลือ จริงๆเราอยากได้ปุยฝ้ายไหม อันนี้ยังไม่ค่อยอยาก เราอืม โอ้ย ดีดีอยู่ ดีอยู่ ก็คือเราจะสุ่มประมาณหกหมื่นได้ อ่ะ ยิ้มหวานไป รู้ว่ายิ้มหวานแล้ว ขอข้ามเลยเออ สุ่มดูลุ้นตรงนี้ก่อน โอเค หนึ่งอัน ข้ามไปเลย อืม เออ อันแรก เออ ดี ปุยฝ้ายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
You'd be surprised how one small light can light up so many roads.
รู้หรือเปล่าว่า แม้แต่ตะเกียงเล็กๆ ปุยฝ้าย เป็นไง บอกแล้ว น้องน่ารักอยู่นะ
I hope this light will reach all corners of this land.
ไม่แท็บ ไม่แท็บ ตอนนี้ไม่แท็บ นะ จริงๆก็อยากจะสุ่มให้ได้สี่ดาว แต่ไม่รู้ว่าดวงจะดีหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่าวันนี้รู้สึกอื่นๆนิดนึง เอ๊ะ เกลือจัด เออ โอเค โอเค แต่ว่าได้ไมเลทไปนะ เอ่อ ขอสุ่มให้มัน โอเค เกลือ ก็คือคนที่จะไม่เกลือก็คือคนอะไร ไม่ดูข้อความนี้อีก คนที่จะไม่เกลือจริงๆก็คือแบบ สัมผัสเพชร อ่ะ โอเค เอาดะ สัมผัสเพชรคือ สัมพันธ์เพชรคือได้นางเกลือเลย นาง นางเกลือ <laughs> ราชินีหิมะ เออ เรียกนางเกลือแล้ว ล่าสุด เออ แล้วเราก็รีบนะ แล้วเราก็รีบ เออ โอเค ได้ ได้ เรารีบไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อ๋อ ไม่เลทเยอะมาก เกมนี้ การสุ่มในครั้งนี้ไม่เลทเยอะเป็นกอง นะ อ่า
อ่าอืมอ่าอืมข้ามเลยนะอันเนี้ยอันเนี้ยอยากข้ามมากไม่อยากดูอืมอ่า
อู้อย่างอย่างเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้แหละ อ่าโอเคปุยฝ้าย เป็นไงบอกแล้ว I know I know everything in the world นะ ไปไป
ไม่ได้เสพแต่เราอยากได้สีดาวนะโอเคไม่กล้าดูเลย
ถ้าได้อันนี้ลาเราข้ามเลยนะขี้เกียจดู
อ่ะบอกข้ามก็ข้ามนะ
อืมพอข้ามโอ้เสียงเริ่มไปแหละ
อ่ะอืม
ความเกลือไม่เข้าใครออกใคร แต่มันเข้าเราแล้วไม่ออกจากเราไปเลย ไอ้ความเกลือ ไอ้ความเกลือไอ้ไอ้ไอ้คนไม่ดีไอ้ไอ้ไอ้ความเกลือ เนี่ยดูเออยิ้มหวานเออมึนนะเนี่ย เสียงคือจมูกด้วยอืม อุ้ยสองอันสองอัน ตาลูกวาวตาลูกวาวสองอันเลย
อืมไมเลทร้อยยี่สิบไม่คุ้มอยากได้ไมเลทมากกว่านี้อืมไมเลทร้อยยี่สิบ อืมโอเค อืมโอเคอืมอืมอ่าโอเคอืมไมเลทร้อยยี่สิบแล้ว อ่าก็ยังดีไมเลทเยอะ
มามาตัวอะไร ปุยฝ้ายสองตัวเลยไหมหืมหืม อ่าปุยฝ้าย ขอปุยฝ้ายสองตัวเลย จะได้สี่ดาวเร็วๆตึงตึงตึง เชียร์น้องแกะครับน้องแกะน่ารัก ไม่ใช่ปุยฝ้ายหรอก มาจัดมา เออปุยฝ้ายปะ เห็นไหมบอกแล้วสองอัน เป็นไง เออตะเกียง สีโทนคือชอบโทนสีนี้คือแบบดี อืมสองตัวติด ดีมาก เดี๋ยวเราก็จะ เกลืออีกแล้ว
แล้วก็จะเกินรัวๆเลยนะตอนนี้ โอ้เกินรัวๆจริงๆด้วย ก็อย่างไรก็ขอเสพนางนางนางหิมะเขาเรียกว่าอะไรวะราชินีหิมะนางหิมะล่าสุด เดี๋ยวนี้เราเป็นราชินีแล้วเหรออืมเป็นแล้วนะ
โอ้โอ้ดีดีดีอยู่ อ่าอ่าอันแรกเลยไม่รู้ว่ากี่อันแต่อันแรก ปุยไฟไหม อ่า dark choco ไม่เลทแปดร้อยคุ้มอยู่ นะ เนี่ยอีกเท่าไหร่วะโอเคเกลือจัด
เฮ้ยอย่างไรก็ออกไปเถอะไอ้เศษอะ ไม่ออกไม่ออกมาเร็วมาเศษไป ว้าว ไปทาง ไปทาง โอ้ยนางฟ้าทะเล
โอ้ยตกใจหมด โอ้โอเคดีหน่อยดีหน่อย สามตัวเลยนะสามตัวโลภมากโลภมากสามตัวเลยปรากฏไม่ได้ปุยฝ้ายเลยสักตัวอืมโอเคดี คิดว่าอุ้ยสองตัวอุ้ยสองตัวนะอ้าว อ้าวเรารีบทำไมเนี่ย โอ้ยเป็นคนรีบร้อนเราอะ เฮ้ยนี่มันจะหมดแล้วนะเนี่ย เพราะว่าอะไรเกลือหนักมาก เกลือหนักเกินรอบนี้ เราไม่กล้าสุ่มเยอะกลัวว่ารอบต่อไปอะมันอืมหนังฟ้าทะเลออกมาก็ยังดี นิดนึง อ่ะเกลือจัด โอ้โห เฮ้ยได้สองรอบเองนะเฮ้ยดีหน่อย คือเกลือมากเกมนี้ แต่ก่อนจะสุ่มแบบหกหมื่นก็จะได้แบบ สี่ดาว สามสี่ดาว รอบนี้ได้กี่ดาวสามดาวน่าจะสามดาวแหละ เนอะ แต่ปุยฝ้ายเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเก่งเปล่าถ้ามันเก่งจริงๆไงสุ่มอีกรอบ
เดี๋ยวรอดูคนอื่นเขาก่อน เพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเรามีแค่สุ่มแล้วก็สุ่มแล้วก็สุ่มแล้วก็เกลืออ่ะเกลือเต็มที่เท่าไหร่ว่ามาสามร้อยอืมโอเค อืมอืมอืมร้อยสิบ อืม
ความเกลือนี่มันอะไรกัน อ่ะอันนี้ไม่เกลือ หรือเปล่า ไหนปลอบใจหน่อยไหมไม่ปลอบใจอ่ะข้าวไร มีเต็มแล้วเนอะมีเต็มแล้วเนอะ เนอะ โอ้โหสามพันเอง โอ้ยเกลือปิดท้ายด้วย อือฮึ อือฮึ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันได้กี่ดาว
Winter or summer, day or night, our village is always covered in snow.
Winter summer day or night ฤดูหนาวฤดูร้อน
I never give up on something I started.
ตอนเช้าและตอนกลางคืน
Not even the harsh cold can stop me.
อ่าอีกสามสิบสุ่ม มาสี่ดาวสี่ดาว โอ้โหเกลือมาก ไม่ได้หรอกสี่ดาวเนี่ย เพชรหมดตัวก่อนเพชรหมดตัวก่อนอืม อ่ะ ไม่ เพชรหมดตัวก่อนเออ เออเพชรหมดตัวก่อนอืม ดวงมันคนจะดวงคนมันจะเกินนะ ไม่มีอะไรปรับใจหน่อยเหรอ ได้ยังได้ยังอ่าได้แล้ว เหลือสามหมื่นห้า ว้าว ว้าว ตุ่มสมบัติปลอบใจกัน ว้าวไม่ปลอบใจเลยเกลือกว่าเดิมอีก อ๋อโอเคคัมภีร์ออกอืมอีกอันเดียวอีกอันเดียวไหม
Hopeless.
สี่ดาวพอสี่ดาวพอไม่ไม่ปัญหาดาวหรอกไอ้พวกเนี้ย
More, you'll see.
ไม่มั่นใจว่าเก่งหรือเปล่า กูว่าตัวต่อไปจะเก่งกว่า
Did the light just get
นะ
brighter?
ความสามารถของมันคืออะไรอ่ะ อ่าฟื้นฟูพลัง เก้าเปอร์เซ็นต์ ตีไปสักสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งวินานเก้าวิ โอเค เพิ่มพลังโจมตีในขณะที่ตะเกียงสว่างอืมอันนี้คือใช้ skin ใช่ไหม skill สิไม่ใช่ skin skill นะ เรียกแกะอ๋อเป็นตัวเรียกสัตว์ เดี๋ยวเอาน้องไป ลงไปดูบ้างดีกว่ามา เดี๋ยวเราดูน้องกันก่อนดีกว่าว่ามันเป็นไง เขาบอกว่าเพิ่มพลังอ้าว อ่าเรียกน้องแกะมากี่ตัว สามตัว เรียกมาทำไม เรียกมา โจมตีติดขีด้วย โอ้ ก็คือฮิวเรื่อยๆเลยนะ น้องแกก็ฮิวเรื่อยๆเลย
Light the way!
เพิ่มพลังโจมตีด้วย แล้วก็ฮิวเรื่อยๆแต่ คือของเรามันฮิวน้อยไง เพราะว่าอะไรเพราะเราไม่ได้แบบอัพอัปเกรดมันไง เนอะ ก็ไม่มั่นใจว่ามันเก่งหรือเปล่านะ แต่ว่า เหมือนชะเอมบวกแบบ ชะเอมบวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทับทิมเออ มีความชะเอม ตรงที่มันเรียกลูกน้องมา แต่ลูกน้องมัน น้องแกะคือแบบไม่ได้ น้องแกะคืออ่อนแอ คือแบบแป๊บเดียวก็ตาย อืมนะ นะ ก็ดูจะไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้อัพเต็มนะ เราก็เลยดูไม่ค่อยได้ว่ามันเก่งมากหรือเปล่า เอาเป็นว่าสำหรับน้องใบไฟก็มีแค่นี้แหละเนาะ
Soft murmur
skin ก็ไม่มี ไม่มีอะไรมาใหม่เลยเนาะ
is quite comforting.
นอกจากตัวละครกับเอ่อโหมดต่างๆนะ ก็ไปละแค่นี้แหละ กับการเกลือเนาะ